ข่งกันนะครับ หนึ่ง สอง เอา พังเฉย ไม่มีเสียง โอ้ย พังแล้ว โอ้ ซ่อมอีกก่อน จะเป็นยังไงเนี่ย พังตลอดเลย หัน อุ้ย มันเป็นอะไร โอ้ สงสัยเสียงไม่มี มันเป็นอะไร อุ้ย มันมีน็อตน้อยหน่อยหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวนะครับ อ่ะ อันนี้มันหลุด ตัวนี้หลุด เลยไม่มีเสียง
หลุดออกจากเบ้า
ใช่
เนี่ยมันก็ไม่มีอ่ะ ไม่เห็นมีเลย
เนี่ย เริ่มมีแล้ว เฮ้ย ได้แล้ว แจ๋ว โอ้ แรงเกิน